You know what? รู้หรือไม่
Another clip for you know what section รู้หรือไม่ช่วงนี้นะครับ เมื่อครู่มีการขอเพลงกัน แต่อย่าขอเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนขอเป็นช่วงๆไปแล้วกันว่าเดี๋ยวจะหาเวลาเปิดไม่ได้เพราะนี่ไม่ใช่รายการเปิดเพลงเป็นรายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะฮะ คุณฟาวส์ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะ บอกว่าขอเพลงนี้ฮะ ขอเพลงของ Dragon Force ซึ่ง จริงๆแล้วชื่อเพลงมันคือ Through เดี๋ยวก่อน Through ใช่ป่ะถูกละ Through the fire and flames มี s ด้วย อันนี้คือaccording to Facebook เขาสะกดแบบนี้นะฮะ Force คืออะไรอ่ะForce นี่นะครับสะกดแบบนี้ชื่อเพลงสะกดงี้ Through the fire and flames Through the fire and flames นะครับอ่ะ คำว่า through เนี่ย through นี้คือแปลว่าทะลุ อะไรที่ทะลุเข้าไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าสำนวนนี้มันน่าจะแปลว่าอะไรนะครับ through คือมันทะลุอะไร ทะลุ the fire and flames คือทะลุเข้าไปสู่ ไฟใช่ปะ fire คือไฟ แล้วก็ and flames flames ก็คือเหมือนกับเปลวไฟอ่ะ คืออะไรที่แบบทะลุเข้าไปบอกว่า ไฟหรือว่าเปลวไฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะใช่อย่างที่คุณเจียบอกนะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่คุ้นกับสำนวนนี้ แต่ว่าน่าจะใช่ประมาณนั้น ผ่านร้อนผ่านหนาว น่าจะใช่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปดูในเพลงเนี่ยอาจจะได้อะไรมากขึ้นนะฮะ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะให้ นำหยิบยกมาเป็นประเด็นการเรียนรู้นะฮะก็คือว่า คำว่า flame เนี่ย ที่บอกว่าเปลวไฟ ถ้าออกเสียงไม่ดีเนี่ย มันจะแปลอีกอย่างมันจะฟังคือจริงๆมันคือ FL ใช่ป่ะ flame ไม่ต้องรัวลิ้นคือภาษาอังกฤษอะไม่มีการรัวลิ้นอยู่แล้ว แต่มีการแค่ห่อลิ้น ถ้าเกิดมันถ้ามันเป็นตัว R แล้วก็ถ้ามันเป็นตัว L มันก็แบบว่าเอาลิ้นขึ้นนิดนึง แต่ไม่กระดกนะ L flames ถ้าเกิด frame frame เห็นไหมห่อลิ้นห่อลิ้นอะไรอย่างเงี้ยห่อลิ้นอะไรอย่างเงี้ย frame ห่อลิ้นนิดนึง มันก็จะเป็นตัว R ซึ่ง frame ตัวนั้นเนี่ยเปลี่ยนจาก ตัว L เป็น R ความหมายมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเลย frame คือ frame รูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเรียกคือมันคือกรอบกรอบรูปโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ คุณ ที่คุ้นๆกันบ่อยๆคือ frame ที่แปลว่ากรอบรูปpicture frame photo frame ก็คือกรอบรูป ถ้า frame เฉยๆก็แปลว่ากรอบนะครับ ถ้า flame ตัว L ก็คือเปลวไฟ frame ตัว R ก็คือ กรอบ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้ว่าแบบว่า photo frame เป็นกรอบรูปหรือว่าphoto picture frame ก็คือกรอบรูป กรอบรูปภาพอะไรอย่างนี้นะฮะ นั่นคือเรื่องของ flames แล้วก็ frame แล้วก็นี่คืออีกหนึ่งเพลง ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ฟังกันในช่วงเบรกก่อนเข้าเบรกสุดท้ายประมาณ3 ทุ่มครึ่งนะฮะ กับเพลงของนี้ชื่อวงหรือว่าชื่อวงชื่อนักร้องไม่แน่ใจนะ คือ Dragon Force กับชื่อเพลงว่า Through the Fire and Flames นะครับ และนี่คือในช่วงการเรียนรู้ของ You Know What อย่าลืมถามคำถามมาได้เนาะ